มาพบมาพ้อกันยามเช้าๆ เนาะค่ะ กับช่องตาหนวดยายหน็อกเนาะค่ะ มื้อนี้ยายว่าสิเอาข้าวไปฮ่อนนะจ้ะ เฮาสิเอาข้าวไปฮ่อน ฮ่อนให้มันมิดลีบออกนะค่ะ ให้มันมิดลีบออกเบิด แล้วเฮาจั่งสิมาหว่านนาปังต่อนะจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ยายกำลังสิเตรียมตัวไปเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ เดี๋ยวไปฮอดเครื่องฮ่อน เฮาจั่งเบิ่งกันใหม่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ บ่ ยายมาถึงเครื่องพ่นเพิ่นแล้วนะ เบิ่งเด้อจักหน่อย มันสิติดเครื่องขึ้น มันอาจสิดังแฮงจักหน่อยเนาะจ้ะ นี่ แกบกับจะสองมาพี่นะจ้ะ เห็นบ่ ฮอดหม่องเฮาพ่นแล้วเนาะจ้ะเนาะ หม่องเฮาพ่น หม่องเฮาเป่าข้าวออกนะจ้ะ คล้ายๆ โรงสีเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นมาดัดแปลงนะ
เอาถ่ายรถมา
จ้า นี่คือพวกมันมาแจกพวกหญ้า พวกในหญ้าเนี่ย พวกนี้ว่าซั่นเนาะ ค่ะ ไหลออกมาเนี่ย แบบนี้บ่จ้า งามๆ นี่ได้หญ้าในโอ่งเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ทันสมัยหลาย จ้า เดี๋ยวยายสิไปเฮ็ดซอยเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันสิหามมันหนักนะ ยายไปเฮ็ดซอยเพิ่นจักคราวเนาะจ้ะเนาะ จั่งสิมาลงถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ กำลังว่ามาสิเฮิงเติบเนาะ ข้าวเกือบ 20 สอบเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะจ้ะเนาะ เทเข้าไปเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ นายหญ้าหลายบ่ค่ะ สิ่งเจือปนหลายบ่จ้า เห็นบ่ ถ้าเฮาหว่านเลย ก็ส่ำว่าเฮาไปหว่านในหญ้าพวกนี้นะจ้า โพดเนาะจ้าเนาะ อันนี้ของถิ่มไปเนาะจ้า เป็นของถิ่ม ถิ่มคือกันเนาะจ้า ไหลย้อนเนาะค่ะ มีดีช่องเดียวเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็ดี ได้แค่ช่องเดียวก็นี่ออก จ้า บ้านพี่น้อง